วิบัติเพราะซื้อบ้านเกินตัวบ้านและคอนโดเป็นความฝันที่ใครหลายคนอยากซื้อสักครั้งในชีวิตแน่นอนครับแต่ปัญหาคือว่าถ้าเราตัดสินใจพลาดซื้อบ้านที่ราคาสูงเกินตัวไปมันจะเป็นตัวถ่วงที่ทำให้เราทุกข์เรื่องเงินทั้งชีวิตได้เลยครับหลักคิดง่ายๆว่าเราควรจะซื้อบ้านราคาเท่าไหนดีคือให้ลองเอาเงินเดือนมาคูณ50ดูนะครับแล้วพยายามอย่าซื้อบ้านเกินราคานั้นครับเช่นสมมติว่าเรามีเงินเดือน 40,000 บาทก็ให้ลองเอา 40,000 มาคูณ50ดูนะครับคำตอบคือมันได้2ล้านใช่ไหมครับก็หมายความว่าคนที่เงินเดือน 40,000 บาทเนี่ยไม่ควรซื้อบ้านที่มีราคาเกิน2ล้านครับหลายคนพอได้ยินแบบนี้ก็เถียงมาเลยครับว่าสมัยนี้ราคาบ้านแบบนี้แทบไม่มีเพื่อนๆเข้าใจถูกแล้วครับบ้านสมัยนี้มันราคาแพงเกินกว่าที่คนส่วนใหญ่จะซื้อไปไกลมากๆแล้วครับถ้าจะซื้อแบบไม่รอบคอบจะจมกับกองหนี้ที่ใช้ยังไงก็ไม่มีวันหมดครับก่อนจะซื้อบ้านยีราฟอยากให้เพื่อนๆลองเอาราคาบ้านมาหารครึ่งหนึ่งของเงินเดือนดูครับเช่นสมมติว่าถ้าเราซื้อบ้านราคา3ล้านบาทแต่เรามีเงินเดือน 30,000 บาทก็ให้เราเอา3ล้านมาหารด้วย 15,000 คำตอบคือเราได้200ใช่ไหมครับ200นี้คือจำนวนเดือนที่เราจะต้องทำงานเพื่อแลกกับบ้าน1หลังครับสาเหตุที่ให้เอาเงินเดือนมาหารครึ่งก่อนนะครับเพราะว่าการที่เราจะเก็บเงินเดือนได้ครึ่งหนึ่งเนี่ยถือว่าเยอะมากๆแล้วในกรณีนี้นะครับเพื่อนๆก็ต้องลองชั่งใจดูครับว่ามันคุ้มไหมกับการที่เราจะต้องทำงาน200เดือนเพื่อแลกกับบ้าน1หลังลองคิดดีๆนะครับถ้าเราทำงานเก็บเงินเดือนละ 15,000 บาทเป็นเวลา200เดือนแล้ววางในกองทุนก็มีเป็น 7-8 ล้านบาทเหมือนถูกหวยรางวัลที่1ได้เลยมันขึ้นอยู่กับเราครับว่าอยากทำงานขายอิสรภาพทางชีวิตเพื่อบ้านหลังเดียวไหมทันทีที่เริ่มผ่อนบ้านคนที่รวยแน่ๆคือธนาคารครับ